สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวอัลบั้มของนาโตรินั่นเอง สำหรับอัลบั้มนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Gekijou หรือ Theater นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนาโตริจากเพลง Overdose หรือ Friday Night ที่เคยฮิตแล้วก็เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ ด้วยสไตล์การแต่งเพลงดนตรีและเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยที่บอกได้เลยว่าใครฟังก็ต้องหลงไปกับเสน่ห์ของเขาอย่างแน่นอนนะครับผม ภายในอัลบั้มนี้ก็ได้รวบรวมเพลงของนาโตริไว้มากถึง สิบสาม เพลง แล้วก็ยังเป็นอัลบั้มแรกของนาโตริด้วยนะครับ บอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นอัลบั้มที่ผลิตมาแบบจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ก็คือขายหมดแล้วหมดเลยไม่มีผลิตซ้ำนะครับผม โดยอัลบั้มชุดนี้เนี่ยก็ได้มาจากร้าน Animate Bangkok นะครับ ในราคา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ลดจาก สองพันสองร้อยแปดสิบ นะ ซึ่งถ้าใครซื้อที่ร้าน Animate เนี่ยก็จะได้โบนัสของแถมเป็นสติกเกอร์ Overdose นี้ด้วยนะครับผมนี่เลย บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ อ่ะ โอเค นั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยนะครับ มาครับผมสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของซองพลาสติกใสนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านขวาล่างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของสินค้าอยู่ด้วยนะครับ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก็จะบอกว่ามีเพลง สิบสาม เพลงนะครับ แล้วก็ได้อะไรมาบ้างตามนี้เลยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับผม อ่า พอแกะออกมาแล้วก็จะมีแพ็กเกจเป็นกล่องพลาสติกใสอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่พอแกะออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหน้าก็จะเป็นภาพของอัลบั้มเพลงนี้นะครับ Theater เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากตัวแจ็คเก็ต artboard กันก่อนนะครับผม แต่ก่อนอื่นต้องเอาของด้านในออกก่อนนะครับ นี่ออกมาชิ้นแรกตัวนี้ก็จะเป็น booklet นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ ถัดมานะครับก็จะเจอกับกระดาษสีขาวปิดอยู่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาชึบนี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าของด้านในเนี่ยพรีเมียมมากๆเลยนะครับนะแต่เดี๋ยวก็เอาออกมาก่อนนะครับผมเพราะเดี๋ยวให้ดูตัว artboard กันก่อนนะครับอ่าอ่ะดึงแพ็กเกจสีแดงออกมานะครับ นี่เลยได้มาแล้วนะครับกับตัว artboard ตัวนี้ก็จะออกแบบมาคล้ายๆกับ Canva นะครับผมนี่ภาพวาดผ้าใบนะครับ นี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าภาพนี้แบบสวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ยดูแบบโอ้โหเจิดจรัสมากมาในธีมโรงละครนะครับ ตามชื่ออัลบั้มเลย สวยนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูด้วยเอาไว้แขวนอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เลย detail แบบใกล้ๆนะครับโอ้โหคือแบบ สวยจริงๆนะครับผม นี่เลย โอ้โห งดงาม สวยมากนะครับ ดีครับดี มาดูตัว booklet กันต่อนะครับ สำหรับตัว booklet อันนี้ก็จะทำมาเป็นหนังสือเล่มหนาๆเลยนะครับผม อ่ะก็จะมีชื่อเขียนไว้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ชื่อว่า natorium นะครับผม นี่เลยเดี๋ยวให้ดูจากหน้าปกกันก่อน ก็มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ สันปกก็จะเป็นชื่อหนังสือนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบมินิมอลอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพตรงกลางใกล้ๆสักหน่อย นี่ โอ้โห สวยงาม มาดูปกกันแบบชัดๆบ้าง นี่เลย โอ้โห คือภาพนี่แบบหล่อเท่จริงๆนะครับ สวยมากนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเปิดดูด้านในกันดีกว่า ชึบ อ่า เปิดมาแล้วก็จะพบกับนี่เลย One Man Live นะครับผม นี่เลย อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกของเขานะครับ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะครับผม นะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสารบัญนะครับ ก็คือบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับผม นี่เลย ก็แบ่งเป็น หก chapter ตามนี้นะครับ เปิดมาแล้วก็จะเจอกับภาพแฟชั่นสวยงามเลยนะครับผม โอ้โห คือแบบหล่อเท่มีสไตล์ taste ดีจริงๆนะครับ นี่เลยแล้วก็จะเห็นว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือการปิดบังใบหน้านะครับผมนะ เป็นการแบบเอาสีดำมาขีดๆหน้านะครับผมไม่ให้เห็นนะ เห็นไม่ชัดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็คลุมหน้าไปเลยนะครับผมเนี่ย คือแบบก็ไม่มีรูปไหนเห็นหน้าชัดเลยนะครับ แต่คือแบบอู้หล่อเท่จริงๆนะครับผม ดีครับดี อ่ะ ถัดมาก็จะเป็น behind the scene แล้วนะครับ นี่เลยเบื้องหลังการแต่งเพลง Overdose นะครับผม นะ เพลงที่แบบยอดฮิตแล้วก็เป็นไวรัลที่สุดนะครับ นี่เลยก็จะแบบมีการ์ตูนที่เขาเคยวาดลงในชุมชน YouTube นะครับ ถ้าใครเคยติดตามก็จะเคยเห็นผ่านตากันบ้างแล้วนะครับผม อ่ะ ต่อมาก็เป็นแบบบทสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนก็มาเล่าในเล่มนี้นะครับ นี่เลย อ่า แล้วก็จะมีภาพความทรงจำด้วยนะครับ เรื่องราวต่างๆ เป็นมายังไงนะ ถัดมาก็จะมีนี่เลย <laughs> เหมือนประวัติส่วนตัวด้วยนะครับผมเนี่ย นะ มาเป็นลายมือเลยนะครับ โอ้โห น่ารักมากนะครับ อ่า แล้วก็มีหน้าเปล่าๆด้วยนะครับผม ให้เราเขียนเองหรือเปล่าอันนี้ อ่า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหน้าของการ์ดแล้วนะครับ การ์ดอันนี้ก็คือการ์ดที่แถมมาในอัลบั้มนี้นี่แหละนะครับ ก็จะมีเป็นภาพการ์ดใบใหญ่ๆเลยนะครับผม แล้วก็เนื้อเพลงของแต่ละใบนะครับ อย่างอันนี้ก็เพลง Theater นะครับผม หรือ Gekijou นั่นเองนะครับ ก็จะมีเนื้อเพลงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นของนาโทริที่มีกับเพลงนี้นะครับ ก็จะมีทุกเพลงเลยนะครับผมนี่เลย Overdose นะครับ Friday Night แล้วก็มีอีกมากมายเลยนะครับ นี่เลยตามนี้นะครับผม อ่าแล้วก็หน้าสุดท้ายก็จะปิดท้ายไปด้วยเกมนะครับ นี่เลย อ่าก็หมดแล้วนะครับผม นี่ ก็เป็นหนังสือที่ อัดแน่นไปด้วยข้อมูลต่างๆ ที่บอกเลยว่าแฟนคลับของนาโตริเนี่ย ต้องมีมาอ่านให้ได้นะครับ นะของเขาดีจริงนะครับผมสำหรับ booklet เล่มนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูของที่อยู่ในแพ็กเกจสีแดงกันบ้างนะครับ เริ่มจาก ตัวของ อ่ะ original card กันก่อนนะครับ นี่เลยเขาก็จะให้มาเป็นกล่องสำหรับไพ่แบบนี้นะครับผม อ่ะมาดู detail กล่องกันก่อน นี่ก็จะมีชื่อเพลงชื่ออัลบั้มนี้นะครับผม Gekijou นะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ นี่เลยเปิดง่ายๆนะครับผมแล้วก็ เอาการ์ดออกมาชึบนี่เลยได้มาแล้วนะครับผม ก็จะมีพลาสติกใสครอบมาอีกทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับผมว่า มี ใบไหนบ้างนะครับโหอันนี้น่าจะแบบครบเลยนะครับสำหรับหนึ่ง มาเริ่มกันที่ใบแรกนะครับสำหรับใบนี้ก็จะเป็นเพลง Gekijou หรือ Theater นั่นเองนะครับเป็นเพลงของอัลบั้มนี้นะครับผมด้านหลังการ์ดคือจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับวัสดุการ์ดก็ ดูแข็งแรงทนทานดีเลยนะครับผมนี่ สวยนะครับ ใบต่อมาก็เป็นเพลง fool's Tables นะครับผมนี่ สวยมากนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นเพลง Sarushibai นะครับ นี่มีใครเคยฟังหรือเปล่าเอ่ย นะน่าจะฟังกันหมดแล้วนะครับใครเป็นแฟนของนาโตริ อ่ะแล้วก็เพลงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครไม่เคยฟังนะครับกับ Overdose นะครับผม นี่ สวยมากเลยอะแต่ละใบนะครับ นะ Overdose เสร็จแล้วก็ต่อด้วย Friday Night นะครับ นี่ สวยมากนะครับผม จากนั้นก็จะเป็น Sleepwalk นะครับ หูฟังเท่มากเลยนะครับผม จากนั้นก็เป็น Osmanthus นะครับนี่ Osmanthus เสร็จแล้วก็เป็น A Night to Sing with You นะครับ นี่เพลงนี้ก็ มาสไตล์แบบ นิ่งๆหน่อยนะครับผม สบายๆนะครับ อ่าแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเพลงจากอนิเมะนะครับผมอันนี้ก็ Eureka นะครับนี่เลย Eureka แล้วก็ต่อด้วย Cloud นะครับ นี่ ผมสั้นนะครับเท่เลย จากนั้นก็จะเป็น Love Song นะครับผมนี่ผมสั้นสุด แล้วก็ยาวสุดเลยนะครับทีนี้ ต่อมาก็จะเป็น Terminal นะครับ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วย Curtain-call นะครับผม แล้วก็จะวนกลับมาที่ Theater แล้วนะครับ แล้วก็เรียงเรียงไปเลยนะ อือฮึ แล้วก็จนหมดนะครับ ก็จะเป็นการ์ดโจ๊กเกอร์นะครับผม นี่โจ๊กเกอร์ก็จะมีสองใบนะครับ สองแบบแบบนี้เลย สวยงามมากนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับของชิ้นต่อมาที่จะให้ดูนะครับ ก็เป็นการ์ดเชิญนะครับผมนี่เลยมาในซองจดหมายนะครับ ที่มีเหมือนปั๊มตาขี้ผึ้งมาด้วยนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าพรีเมียมมากนะครับ ดูทุกคน เดี๋ยวให้ดูตาใกล้ๆ โอ้โห คือแบบสีทองอร่ามนะครับ วิบวับพรีเมียมสุดๆนะครับผม นี่เลยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เหมือนแบบเป็นบัตรเชิญเข้าร่วมคอนเสิร์ตเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆเลย นี่ เปิดมาแล้วก็จะพบกับบัตรเชิญนะครับผม นะ มาในธีมแบบโรงละครอะไรงี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันก่อน นี่ตัวนี้ก็เป็นการ์ดแบบการ์ดขอบคุณการ์ดเชิญนะครับผม นี่เลย โอ้โห สวยงามมาก มีลายเซ็นด้วยนะครับ แต่เป็นลายเซ็นแบบปริ้นนะครับผม ไม่ใช่เซ็นสดนะ นี่ สวยเลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีตั๋วอีกสองใบนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เพราะมันหมดเขตไปแล้ว ก็เป็นตั๋วสีแดงแล้วก็สีทองนะครับ detail ต่างๆก็เหมือนกันต่างแค่สีนะครับผม แล้วก็จะต่างกันที่โค้ดด้านหน้านะครับ แต่ถึงจะหมดอายุแล้วแต่ขอปิด ปิดไว้สักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสีแดงก่อน นี่สีแดงนะครับ Special Ticket นะครับผม นี่เลย แล้วก็สีทองนะครับ อันนี้ ก็สวยงามทั้งคู่เลยนะครับ มาถึงของชิ้นสุดท้ายที่ได้มาในอัลบั้มนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของแผ่นเพลงนั่นเองนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของซองพลาสติกใสนะครับ ก็มาแกะกันเลย ชึบชึบอืมชึบได้มาแล้วนะครับผม นี่เลยอ่าด้านหน้านะครับก็จะเป็นชื่อของอัลบั้มนี้นะครับผม Gekijou นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรายชื่อเพลงทั้งหมดนะครับผมของที่อยู่ในแผ่นเพลงนี้นะครับ นี่เลย ตามนี้เลยนะครับ มี สิบสาม เพลงนะครับผม เดี๋ยวเราเรามาดูตัวแผ่นเพลงกันดีกว่านะครับอ่ะเมื่อกี้เหมือนจะออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะมีซองพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ มาแกะดูกันเลย เออ ชึบ นี่ได้มาแล้วนะครับผมกับ แผ่นอัลบั้มนะครับ ที่มีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับทุกคน มาในแบบสีดำทองเลยนะครับ โอ้โห คือ สีทองอร่ามนะครับ สวยมากนะครับผม นี่ อุ้ย แล้วทุกคนดูตัวแผ่นคือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมี detail ด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไปเล่นกับ ไอตัว Record Player ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม นี่เห็นไหมมันจะมีแบบ detail ตรงแผ่นน่ะ มันจะเป็นแบบนูนๆขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เรียบๆนะ ก็น่าจะเล่นได้แหละนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวอัลบั้มเพลงของนาโตรินะครับ โดยรวมอัลบั้มชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ art board booklet ตัวการ์ด original ตัวบัตรเชิญ การ์ดเชิญ แล้วก็ตัวแผ่นเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละชิ้นทำออกมาได้สวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆของนาโตริเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ที่สำคัญอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเพลงชุดแรกของนาโตริด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งห้ามพลาดเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม ใครสนใจเนี่ยก็ลองแวะไปดูได้ที่ร้าน Animate Bangkok นะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนที่ผมไปซื้อล่าสุดเนี่ยยังมีเหลืออยู่นะครับ ยังไงก็ลองไปแวะดูกันได้นะครับผม โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย